สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ วันนี้แม่หมอกลับมาอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ซึ่งชาวกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนจนถึง 23 กรกฎาคมนะคะ แล้วถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอนะคะ สามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่าน สนับสนุนแม่หมอโดยการสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบข้างบนค่ะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 24 ขอโทษค่ะ วันที่ 27 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนะคะ ส่วนไพ่ Clarify ก็คือใบข้างล่างทั้ง 5 ใบค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่2ใบนี้นะคะ คือไพ่ประจำตัวของชาวกรกฎในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ดูเหมือนว่าชาวกรกฎนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Universe นะคะ เขาได้ส่งคน ที่ สามารถที่จะอยู่ร่วมกันกับคุณจนแก่เฒ่าได้นะคะ เป็นความรักที่มั่นคง แต่ดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจอะไรใดๆก็ตามในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางท่านเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่า เหมือนดูจากรูปนี้นะคะ ก็คือว่า ยังตกลงใจไม่ได้ว่าจะให้เด็กอยู่กับใครดีนะคะ บางทีมันก็เป็นเรื่องของลูกนะคะ บางทีก็คือเป็นเรื่องของการที่มีคนสองคนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าแม้กระทั่งว่าไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องการ ตกลงทรัพย์สินกันได้นะคะ บางท่านเนี่ย เคยแต่งงานแล้ว แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนขบวนการหย่าร้างนะคะ แต่ว่าขบวนการ ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้ไพ่ประจำตัวใบที่2ของคุณก็คือว่า คุณเนี่ยก็คือตัวคุณเองเนาะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะยังไม่ได้มีใครจริงจังนะคะ ยังไม่อยากที่จะคอมมิตนะคะ หรือว่ามีใครจริงจัง ยิ่งโดยเฉพาะกับคนที่คุณกำลังคิดถึงนะคะ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าคุณเองเนี่ย คุณไม่ค่อยจะไว้ใจเขานะคะ คุณรู้สึกว่าคู่รักของคุณน่ะ พูดไม่จริงหรือเปล่านะคะ มีอะไรปิดบังคุณหรือเปล่านะคะ อีกอันนึงก็คือว่า คู่รักของคุณเนี่ย บางท่านนะคะ ก็คือผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ หรือว่ายังอยู่ในสถานะที่คุณไม่พร้อมที่จะแต่งงานด้วยเนาะ ทีนี้ไพ่2ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือว่าคุณรู้สึก บางท่านจะเป็นลักษณะเสียใจนะคะ รู้สึกผิดหวังในสิ่งที่ความรักที่เป็นมาในอดีต แต่บางท่านเนี่ยจะรู้สึกเสียดายนะคะ ที่ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นลงไปเลยนะคะทำให้ คนรักของคุณเสียใจนะคะ จริงๆน่ะดูเหมือนว่าคนรักของคุณเนี่ยจะเจ็บหนักมากนะคะ ถึงขั้นที่เขารู้สึกว่าเขาอะน่าจะบอกคุณว่าเขาไม่สามารถรอคุณได้แล้วนะอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไพ่นะคะออกมาบอกว่าที่เขาบอกว่าไม่รอคุณนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้รอตรงที่เดิม คือเขา move on เนี่ยคือ move on ไปข้างหน้านะคะ ก็คือว่าไปรอคุณก่อนน่ะ รอให้คุณเนี่ยปลดภาระในชีวิตของคุณให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยตามเขาไปเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเสียใจให้มากนักนะคะ คือความเสียใจของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเป็นลักษณะที่ว่าแบบ เหมือนว่าพยายามขวางเขานะคะกันเขาไม่ให้เข้ามาในชีวิตเนาะ ก็นั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เขาบอกกับคุณว่าเขาไม่สามารถที่จะรอคุณได้แล้วไม่ไหวแล้วนะคะ ทีนี้ไพ่ Judgment Reverse ออกมาบอกว่าอะไรออกมาบอกว่า ใครที่กำลังแบบรอคอยอยู่นะว่า คำตอบของจักรวาลนะคะสงสัยว่าทำไมความรักของคุณเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือจักรวาลเนี่ยบอกว่า มันยังไม่ถึงเวลาเนาะบางคนเนี่ยยังไม่พร้อมอะคือว่าเหมือนเป็นอัศวิน ขี่ม้าขาวมาเลยนะคะจะนำถ้วยมาให้แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยขอแวะโน่นแวะนี่ก่อนนะคะคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ก่อนธุระเยอะว่างั้นเถอะนะคะก็คือว่าหมายความว่าก็คือ จะเป็นลักษณะที่ว่า เหมือนจักรวาลยังปลุกคุณไม่ตื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะแวะโน่นแวะนี่ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถที่จะ commit อะไรกับคู่รักของคุณได้หรือว่าคุณบางท่านก็จะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนั่นเองนะคะ แล้วก็จากตรงนี้ก็คือว่าจะเป็นลักษณะของบางท่านเนาะหลายๆท่านเลยก็จะเป็นลักษณะของการที่ มีรักทางไกลนะคะหรือว่าคู่รักเป็นคนที่ ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะบางท่านเป็นลักษณะของ ชาวต่างชาตินะคะ ประมาณนี้เนาะเป็นรักทางไกลได้ด้วยเนาะเป็นคนต่างชาติได้ค่ะ ทีนี้มาดูกันแม่หมอจะเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะมาดูกันว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รักของคุณเป็นยังไงนะคะขอ Universe นะคะบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของ ชาวกรกฎแล้วก็คู่รักนะคะด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ มาดูกัน ไหมมันมีคนหนึ่งที่โกหกอยู่นะ โกหกในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ก็คือคุณนั่นเองนะ โกหกในความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็ไม่พร้อมนะที่จะยื่นความรักไปให้คู่รักของคุณเนาะ อย่างที่แม่หมออธิบายไปแวะโน่นแวะนี่ ธุระเยอะนะคะ เป็นลักษณะของภาระเยอะนั่นเอง ส่วนคู่รักของคุณเนี่ยตอนนี้จะเป็นลักษณะที่เขากำลังนิ่งอยู่นะ ใช้ความคิดอยู่ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี เขารู้สึกว่าเขากำลังถูกคุณหักหลังอยู่นะ อย่างที่บอกก็คือเขาอาจจะแบบสองจิตสองใจเอายังไงกับชีวิตดี เพราะว่าใจหนึ่งก็ยัง ไม่อยากรอแล้วจริงๆนะ แต่ว่า ก็ยังคิดอยู่นะว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ แล้วก็แต่ว่าบอกเลยว่าเขาไปไหนไม่ได้เพราะว่าถูกปักไว้นะคะ ก็ยังคงถูกปักต่อไปเนาะ ทีนี้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อกันก็คือตอนนี้ทั้งคู่เลยหัวร้อนหงุดหงิดกันทั้งคู่เลยนะคะ ก็เหมือนความรักไม่ได้ดั่งใจประมาณนี้เนาะ ทีนี้แม่หมอเนี่ยเตรียมไพ่อีกสำรับหนึ่งไว้ให้ ขอคำแนะนำจาก Universe ให้นะคะ ขอ Universe ช่วยให้คำแนะนำกับชาว กรกฎนะคะ 1ใบในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ คือเขาบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะไม่เหลือใครเลยนะคะ ให้คิดซะว่าที่ผ่านมามันเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะ เขาบอกว่า you are far far away from home นะคะ ก็ทั้งคู่คงจะรู้สึกแบบเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวเนาะ คนที่รู้สึกผิดในความสัมพันธ์นะคะ ก็รีบหายไวๆ คนที่รู้สึกเสียดายในความสัมพันธ์ก็ อย่าคิดมากนะคะ ก็ให้มันเป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นบทเรียนในชีวิตเราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผิดพลาดไปนะคะ ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะ ถ้าชอบ คำทำนายของแม่หมอนะคะ ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ